สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีมิถุน คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ วันที่ก็แบ่งตามแบบไทยค่ะ ใครทราบลัคนาเน้นที่ลัคนาก่อนนะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยชาวลัคนามิถุนและราศีมิถุนพลังงานที่โดดเด่นของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ กล้องอาจจะวูบวาบหน่อยนะคะ ผู้อ่านก็ บ่นมาจะเป็นปีแล้วมั้งมือถือพังก็ใช้แท็บเล็ตเครื่องเก่าอยู่นะคะ <laughs> ก็แบบประหยัดประหยัดไม่ยอมซื้อใหม่สักที ก็ดึงดันที่จะใช้ต่อไปนะคะ โอเค ไพ่สี่ใบแรกพลังงานเด่นๆของชาวลัคนาราศีมิถุนได้เป็นไพ่สองเหรียญแปลว่าคุณจะมีเหตุการณ์หรือมีเรื่องราวอะไรบางอย่างให้คุณต้องเอิ่มชั่งใจหรือว่าตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เรื่องเกี่ยวกับการงาน เรื่องเกี่ยวกับความรักก็ได้ มันมีบรรยากาศของการลังเลใจเกิดขึ้นว่าจะเลือกทางไหนดี มีเหตุการณ์บางอย่างช็อกๆเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกไขว้เขวในการตัดสินใจนะคะ เรื่องการเงินก็ได้นะ มีเหตุการณ์หรือมีอุบัติเหตุทางด้านการเงินบางอย่างที่เข้ามาแบบปุบปับนะคะ แล้วทำให้คุณจะต้องเลือก ว่าจะเอายังไงดี ได้อย่างเสียอย่างอ่ะ อืม จะมีเรื่องราวบางอย่างที่ช็อกโลก ช็อกเหตุการณ์ ช็อกชีวิต ช็อกจิตใจของเราเกิดขึ้น แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี คุณจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเด่นชัดหรือชัดเจนในชีวิตในบางอย่าง อืม ผู้อ่านพูดเองงงเอง คุณจะมีบางอย่างในชีวิตที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดหรือชัดเจนนะคะ อย่างเช่นเรื่องงาน บางคนอาจจะอยู่ดีๆปุบปับลาออกจากงาน แต่คุณก็ได้งานใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิม หรือ ว้าว ฟ้าร้อง <laughs> หรือเอ่อคุณอาจจะพบรักกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับชาวต่างชาติ หรือแม้แต่ชาวประเทศเดียวกันก็ตาม เชื้อชาติเดียวกันก็ตาม บางทีอาจจะมาพร้อมกันถึงสองคนให้คุณเลือกตัดสินใจ คุณอาจจะ เอ่อหรือใครที่คบซ้อนอยู่ตอนนี้คุณอาจจะเลือกตัดสินใจทิ้งคนใดคนหนึ่งเพื่อที่จะอยู่กับอีกคนใดคนหนึ่งแบบชัดเจน ได้เวลาที่จะตัดสินใจอะไรที่มันเคลียร์แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางด้านการเงินก็เช่นกันอาจจะมีเหตุช็อกๆเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่ว่าช็อกแล้วมันจะใจฟูช็อกแล้วมันจะตามมาด้วยข่าวดีอ่ะหรือแปลอีกอย่างหนึ่งว่าหรือบ่อยจังนะ <laughs> แปลอีกอย่างหนึ่งว่าสถานการณ์ของการเงินของท่านอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อมันได้เวลาปรับเปลี่ยน คุณอาจจะได้รับเงินเดือนเพิ่มโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ หรือคุณอาจจะถูกตัดเงินเดือนออกในบางอย่าง แต่มันจะมีการเพิ่มเข้ามาในบางสิ่งเพื่อทดเอ่อเพื่อทดแทนหรือชดเชยประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนงานใหม่ มีเกณฑ์ลาออกจากงาน โยกย้ายตำแหน่งใหม่ เปลี่ยนทิ้งสถานะเดิมแล้วไปเริ่มต้นสถานะใหม่ ทิ้งตำแหน่งนี้เพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมที่มั่นคงกว่าเดิมหรือบางคนอาจจะลังเลสถานที่ทำงานจะลาออกดีไหมนู่นนั่นนี่ก็อาจจะได้คำตอบที่ชัดเจนขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ The High Priestess แล้วก็เก้าถ้วยอีกหนึ่ง แล้วก็สามเหรียญการเงินของท่านมีเกณฑ์ผกผันพลิกเปลี่ยนนะคะมันอาจจะต้องเสียไปก่อนแล้วมันจะได้มาคือบางคนอาจจะมีการลงทุนนะบางท่านกำลังที่จะลงทุนอะไรบางอย่างบางท่านกำลังที่จะรื้อสร้าง ก่อสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเอาหรือสร้างสิ่งก่อสร้างเดิมๆเพื่อที่จะสร้างขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยนะคะมันจะมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินก่อนแล้วหลังจากนั้นมันจะมีการพัฒนาต่อยอดทางด้านการเงินการงานอ่ะมันจะเป็นการพัฒนาและการปูแผนเออเขาเรียกอะไรปูปูแนวทางวางแผนใหม่เกิดขึ้นการใช้เงินแบบช็อกโลกคือจ่ายตุ้มเดียวไปจนกระเป๋าแฟบเลยอ่ะบางคนจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่หลังจากนั้นแล้วมันจะฟื้นนะคะมีเกณฑ์จ่ายเงินค่ะแต่จ่ายไปแล้วคุณจะได้สิ่งใหม่เข้ามาแล้วก็สิ่งใหม่นั้นจะจะดีกว่าเดิมจะดีกว่าเดิม เรื่องความรักใครที่มีกรณีรักสามเศร้าถ้าหากใครคนนั้นเขาปิดบังซ่อนเร้นคุณคุณจะได้เห็นหลักฐานที่ชัดเจน เราก็จะสามารถตัดสินใจได้แบบเด็ดขาดมากขึ้นจากที่ลังเลมานานจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะยื้อไว้หรือจะอะไรยังไงคราวนี้จะได้ตัดสินใจจริงๆสักทีว่าควรทิ้งใครคนนั้นไปเลยไหมหรือว่าจะอยู่ต่อเพื่อแลก เพื่อแลกกับภาระอะไรบางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันอาจจะมีเรื่องลูกเรื่องอะไรใดก็ตามหรือทำธุรกิจร่วมกันร่วมหุ้นกันไปแล้วมันจะต้องมันจะต้องทำต่อต่อไปอีกอยู่ด้วยกันต่อไปอีกเพื่อแลกกับอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะมันจะมี แนวทางคำตอบที่ทำให้คุณได้ตัดสินใจได้ชัดเจนมากขึ้นอ่ะคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาติด้วยอาจจะพบรักจากสื่อโซเชียลมีเดียโลกออนไลน์ก็ได้นะคะตรงนี้เป็นโลกออนไลน์นะคะหรือบุคคลอื่นแนะนำให้ได้รู้จักกันก็ได้เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงหรือมีการดีลงานมีการคุยติดต่อลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เจอกันนะคะแต่คราวนี้มีบางคนที่ ต้องระวังอาจจะมีเกณฑ์โดนหลอกให้เสียเงินนะคะต้องเช็คให้ดีๆอย่าใจร้อน ค่อยๆคบค่อยๆคุยไปใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ไพ่สรุปสามใบแล้วก็แหล่งนำโชคสามใบให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ไพ่เป็นเอ่อ Princess of Wands นะคะพลังแห่งการสร้างสรรค์พลังแห่งการลงมือทำจุดไฟในตัวเองขึ้นมาแล้วก็แล้วก็ก้าวทะยานทำในสิ่งที่เราอยากจะทำด้วยความตั้งใจด้วยความไม่ลังเลนะคะความคิดสร้างสรรค์ความริเริ่มสร้างสรรค์คุณเป็นแบบนั้นในช่วงมิถุนายนนี้คุณจะมีไอเดียแปลกๆไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาในแบบที่คนอื่นคิดไม่ได้อยู่ดีๆก็คิดได้คนที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจยังไม่รู้มาก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้อยากจะทำอะไรฉันอยากขายของแต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีก็มีไอเดียปิ๊งขึ้นมาได้นะคะ อุ๊ย ไพ่ปลิว Ace of Wands นี่ไงการเริ่มต้นใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว มาจากความคิดสร้างสรรค์ของตัวคุณเองนะคะ พอคิดได้มันก็จะนำไปสู่การลงมือทำ แล้วช่วงมิถุนายนนี้มันถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่คุณจะได้หยิบจับหรือได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรบางอย่าง หนึ่งถ้วยค่ะ ความรู้สึกดี ความอิ่มเอม ความสบายใจ การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน หลังจากที่มันผ่านมรสุมหฤโหดมาแล้ว ผ่านการช็อกโลกมาแล้ว ผ่านการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดมาแล้ว มันจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่นี้นำไปสู่ความสุข ความสบายใจ แล้วก็ความความยินดี ความเปรมปรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในแง่ของความรักก็เช่นกัน คุณอาจจะได้พบรักครั้งใหม่ก็ได้ บางคนแยกทางมาแล้วนะคะ นี่คุณก็จะมาเจอรักครั้งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งไม้เท้าหรือหนึ่งถ้วยตรงนี้ คือการพบรักใหม่ที่ไฉไลที่ดีกว่าเดิม แต่ก็ต้องดูที่พื้นดวงส่วนตัวด้วยนะคะ เพราะว่าจากหน้าไพ่ตรงนี้ขึ้นบ่งบอกว่าบางท่านมีเกณฑ์ที่จะหลอกให้รักแล้วก็เสียทรัพย์สินได้ด้วย นะแหล่งนำโชคสามใบกับชาวมิถุนค่ะ ได้เป็น Five of Cups ไพ่ตรงนี้มันเป็นไพ่ของความผิดหวัง ความผิดหวังที่คุณได้เผชิญคุณจะต้องสลัดมันออกให้ได้ ความที่ทำที่มันบั่นทอนจิตใจของเราออกให้ได้ หลังจากนั้นแล้วคุณจะเป็น The Empress แน่ คุณจะมีความสุข คุณจะกลายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่พรั่งพร้อมพรั่งพรูไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ต่างๆรอบตัว การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้มิถุนายนเนี้ย จะมีเหตุการณ์บางอย่างจบลง จะมีสถานการณ์หรือสถานะอะไรบางอย่างจบลง แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับตำแหน่งหรือกับสถานะใหม่ และการเริ่มต้นใหม่เนี่ยจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบและ perfect สุดๆไปเลย บ้านไหนมีต้นไม้ใหญ่สองต้นเคียงข้างกัน หรืออยู่ข้างบ้านฝั่งละต้น ตรงนั้นคือแหล่งนำโชคของคุณนะคะ ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้าน หรือเสาใหญ่ๆข้างบ้านก็ได้ ตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นขนาบคู่อยู่ทางซ้ายทางขวาของตัวบ้านคุณ แล้วบ้านคุณอยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีบริเวณบ้านอะไรแบบนั้น อาจจะอยู่คอนโด อยู่แฟลต อยู่อะไรแบบนี้ คู่ประตูหน้าห้อง หน้าห้องของท่าน หน้าคอนโด หน้าห้องของท่านน่ะ เอ่อ อะไรที่มันเป็นลักษณะเป็นเสาสองอันคู่กันด้านหน้า ตรงนั้นก็เป็นแหล่งนำโชคของคุณได้เช่นกันนะคะ เป็นจุดนำโชค คำว่าจุดนำโชคไม่ได้ให้ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปทาแป้งแล้วขอหวยนะคะ หมายความว่าตรงนั้นน่ะพยายามเคลียร์ให้มันสะอาด ทำให้สวยงาม รูปภาพที่เพิ่มพลังบวก รูปภาพนำโชค รูปภาพสวยๆ อะไรอย่างเงี้ย รูปภาพมงคลอะไรเงี้ย มาแปะมาติดแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนถ้าใครเป็นลักษณะบ้านเป็นหลังมีบริเวณอาณาบริเวณแล้วมีต้นไม้ใหญ่ขนาบขึ้นข้างบ้านสองข้างซ้ายขวาแล้วตัวบ้านของคุณอยู่ตรงกลางแบบเนี้ย ตรงบริเวณต้นไม้ต้นนั้นน่ะ พยายามทำใต้ต้นไม้นะให้มันสะอาด มันอาจจะมีกิ่งไม้รกๆ มีหญ้ารกๆ หรืออะไรเงี้ย ก็สะสางถางให้สะอาด ให้ให้ให้ดูสวยงามตา หรือหาดอกไม้มาปลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นจุดนำโชคนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนมิถุนายนนี้คำทำนายเดือนนี้ก็ประมาณนี้อาจจะไม่ได้ครอบคลุมละเอียดสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครอยากทราบละเอียดแนะนำต้องดูแบบส่วนตัวนะคะ อันนี้เราเป็นแนวทางคร่าวๆกว้างๆเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ